สวัสดีค่ะ เพื่อนๆแมวริมคลอง วันนี้ก็ มันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ วันอาทิตย์ ภารกิจของพี่ก็คือ เอา อาหาร มาให้เด็กที่วัดกินเนาะคะหนึ่งอาทิตย์ ได้กินอาหารเปียกหนึ่งครั้งนะคะ ก็ ตอนนี้กี่โมงนะคะ3 โมงเนาะ อันนี้คือที่วางไว้ข้างนอกนี้เพราะว่าเดี๋ยว ก็จะวิ่งออกมา กันหมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือไปอยู่ในบ้านเนาะ มาดูกันค่ะ ตรงนี้อาจจะถ่ายไม่ทันนะคะ นี่นะคะ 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 ออกมากันหมดเลย โอเค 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 เข้าไปข้างในค่ะ เข้าไปข้างในค่ะ นี่นี่นี่ข้างในกัน ข้างในกันเนาะ ไม่เอา ไม่ทะเลาะกัน ไม่ทะเลาะกันนะ นี่นะคะ เด็กๆรอกินข้าวกันนะคะ ก็ ไม่เอา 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 ไม่เอา